มาหนาบา
อ้าวลูกไม่ยืนอ่ะ
ขาวนี่ ขาวนี่
มาหนา มาหนาหนา
ติดโน่นแล้วมั้งติดคอแล้ว เนี่ยติดแล้วไหนดู
ติดแล้วมั้งน่ะ
ถืออะถือเองเลย ติดต่อแล้วเนี่ย จับยังไงอะดี ไว้นี่มา
ไม่นะไม่นะอยู่นั่นแหละ ไทก้า ไทก้าตกปลาสนุกไหม
อาโม
ชอบไหมลูก ชอบไหม
บาบาบา
อืมครับ
เฮ้ยระวัง
อืม
น้ำจะกระแทกเหล็ก
เสียบไว้ดิแล้วค่อยมาตก
นั่นแหละมันจะเสียบ
โอ้ปลาขึ้นเลย
ฟ้าสวยมากเลย
เจ็บ
อ่ะไทก้ายืนถ่ายให้แม่
สนุกไหม
อ่ะยืนยืนถ่ายรูปให้แม่ก่อนอ่ะ
อา
ยืนแม่แม่
มา
ปล่อยมัน
อ่ะ
อือ
บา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 
ได้ไหมได้ปลาไหม
ได้
ได้ไหม ชอบไหม วาบ ยิ้ม
ใจ
เอาไม่ถ่ายไม่